กำลังหาร้านสแกน Buff ร้านซื้อขายสกิน เป็นเงินบาทที่มีกิจกรรมแจกสกินในบางโอกาสของเกม Counter สอง ผมแนะนำ Page Default Shop นอกจากนี้ยังมี Discord Community สำหรับเกม Counter สอง สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปครับ โอเค สวัสดีชาวเกม Counter สอง ด้วยครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่เกม Counter สอง นะครับ มีอัปเดตใหม่ เป็นอัปเดตเล็กที่อาจจะเปลี่ยน mechanic ของการเล่นเกม Counter สอง ได้ระดับหนึ่งครับ พร้อมกับเป็นอัปเดตที่ทำให้เกมเลื่อนขึ้น อีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนก็มาแนวนี้ เดี๋ยวไปลองดูว่าจะจริงหรือเปล่า โอเคมาอย่างแรกก็ขอเกี่ยวกับเรื่อง ยู ไอ ก่อน มีการปรับแต่งหน้าช่องเก็บของนะครับ เวลากดดูข้อมูลเนี่ย มันจะแสดงกดดูได้ง่ายขึ้น อันนี้ดีมาก ประหยัดเวลามากขึ้นในการกดดู ต่อไปก็สัญลักษณ์ของโหมดปืนนะครับ จะย้ายจากด้านข้างเนี่ยมาด้านล่างกระสุนปืนครับ แล้วก็มีการปรับนะครับ สามารถกดดู Highlight Souvenir Charm ตอน Spectre Loadout ได้แล้วครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ Engine Game มีการอัปเดตเวอร์ชัน Engine Game ของ Source สอง เนี่ย ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ของเกม Counter สอง นะ พร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพตัว Core ซี พี ยู ประมวลผลในเกมให้ดีขึ้นครับ และมีการปรับลดการกิน ซี พี ยู เมื่อคนยิงปืน จากที่ลองไปดูนะครับ มันก็แทบจะไม่ต่างอะไรมากครับ จากอันเก่า มันอาจจะดีเพิ่มขึ้นแหละครับ แต่เพียงแค่ว่าจากตาคือไม่เห็น ต่อไปก็การปรับ mechanic การกู้ระเบิด เวลากู้ระเบิด View Model จะต่ำลง แล้วก็ไม่สามารถกดซูม snipe และกู้ระเบิดพร้อมกันได้แล้วครับ ไม่มีแล้วช็อตเล็งมุมและกู้ระเบิด เพราะมีการปรับให้ตอนออกจากการกู้ระเบิดเนี่ยจะมี delay ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิครับ ก่อนจะยิงปืนได้ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือเห็นภาพมากขึ้น ข้อเสียคือเห็นมากขึ้นแต่ยิงได้ช้าลง โอเค ประมาณนี้ครับ มีคำถามคอมเมนต์ได้เลย เจอกัน บาย